โอเคนะทุกคนคือตอนผมที่ผมไปทัศนศึกษา ผมขอยอมรับว่าลืมถ่ายฉากบนรถทัวร์ให้นะ แล้วก็เอางั้นคือเซนทรัลตอนเข้าเซนทรัลก็ลืมถ่าย โอเคงั้นเราไปเจอที่ตอนที่ผมอยู่ museum กันแล้วทุกคน โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไป
ที่ชื่อว่ามนุษย์เกาะคาเพราะว่าเจอชิ้นส่วนกระดูกของเขาที่ตรงเกาะคานั่นเองค่ะ
ใครวะเนี่ย
สามพันปีต่อมายืนอยู่ตรงนู้นมนุษย์ประตูผาค่ะ คนดั้งเดิมสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ที่ประตูผาเป็นแหล่งชุมชนการค้าโบราณค่ะ แล้วก็เป็นแหล่งภาพเขียนสีโบราณด้วย
โอ
ถ้าไปในห้องต่อไปเดี๋ยวเรามีของ
้ เนี่ยตอนนี้เราก็อยู่ในโซนที่เอ่อจด อันนี้ผม จดเอาข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปจดในแคนวานะครับ
หนัก
เนี่ยทุกคนจดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวถ้าออกจากโซนนี้ได้ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ที่ไหนต่อวะ เซ็นทรัลทุกคน โอเค
เซ็นทรัลนะครับ อยู่ที่เซ็นทรัล ได้อะ
ถ่ายถ่ายด้วยอ่ะ เฮ้ยเหี้ยโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลนี่นะคนต่อไปเราจะไปที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยานะคน โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าและนี่คือเป็นใบงานนะ โอเคครับตอนนี้เราก็ ถึงพิพิธภัณฑ์สวนไดโนเสาร์ละ มันเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์สวนปลามากกว่าไอ้เหี้ยโคตรเยอะอะดูดิ นี่คืออะไรวะ
มาไล
นี่ครับผมตัวเฮียอะไรไม่รู้นะผม
โทรมาไลอ่ะ
โซนนี้คือบักเข้บักเข้ไปไปไป อันนี้ตัวอะไรวะบักเข้บัก ทุกคนไฟดับว่ะ อ๋อดิคิงคอง ครูอันนั้นกอริลล่าเหรอ หน้าเหมือนใครใครสักคนนี่แหละ ไหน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 
กัมพูเทเลีย
ฟันเหรอเนี่ยดำปิดปีเลยคุณผู้ชม โอ้โห มาห้องนี้แม่งอุ่นเลย จะเป็นการบอกชนิดสัตว์ต่างๆนะครับผม โอ้โห อันนี้คืออะไรเนี่ย ไมโอซิน ฟันช้าง อาคี โอโบเรดอน พบที่ตอง พบที่อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ นี่ตัวนี้ รูปมันใช่เหรอ โอเคนะผมตอนนี้คือเดินดูไปเรื่อยๆ อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย ไดโนเสาร์สูงกว่าคน กระดูกนี่ใหญ่กว่าคนอีก รูปปั้นมือมันจะมีทั้งรูปปั้นแล้วก็ตัวที่ขยับได้ มันจะเป็นหุ่นนะผมที่มีกลไกอยู่
แล้วเมื่อไหร่ก็เดินละ
ส่วนนี้ก็คือไดโนเสาร์เจ้าสายฟ้า อันนี้อันนี้คืออะไรวะเนี่ย เหมือนเขี้ยวเขี้ยวมัน ยักษ์ส่วนนี้เป็นกระดูกของมันนะครับผม โอ้โคตรใหญ่เลยคุณผู้ชม นี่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  สูงกว่าคน
อันนี้ชื่อฟันของสยามธารณีนะครับ
ไดโนเสาร์ ใช่เหรอวะ
ไดโนโซลัสแบบนี้ อันนี้อันนี้คือควยเขาควยควย ควย
เฮ้ยมึงเยอะนะ ไอ้คลิปกูก็โดนลบปโตเออสไปโนซอรัสสูงกว่าคนสี่เมตร
โกน
สูงกว่าคนสี่เมตรนะครับผมดู อันนี้ก็จะเป็น อีสานเอ็นซิล ตัวโคตรใหญ่ เอาลงแล้วเหรอเนี่ย ไปไหนวะเนี่ย โอ้ทุกคนเหมือนจะเป็นห้องเลยว่ะห้องใหม่ห้องใหม่ อันนี้โคตรลื่นอะเป็นห้างหนึ่งวิ่ง โอ้ ห้องใหม่นะครับผม อันนี้คืออะไร ไหนไหนไหน อันนี้เป็นจำแนกสัตว์แต่ไดโนเสาร์แต่ละสายพันธุ์ใช่ไหม นี่ครับผมแต่ละสายพันธุ์ โซนนี้ก็เป็นโครงกระดูกของเอ่อไดโนเสาร์อะไรก็ไม่รู้นะ
เอาไปปูนี่อ่ะนึกว่าอะไรน่าดู
จำชื่อสายพันธุ์ไม่ได้ ส่วนนี้ก็เป็นเอ่อ อะไรอ่ะ
นี่อันนี้ชื่อไดโนโอซอรัสนะครับ
อุ้ยท่านผู้ชมโอ้โหโคตรเหมือนจริงอ่ะเติมตาด้วยด้วยว่ะเฮ้ยดูนะดูนะ
ลืมไป นี่ชื่อไดโนโอซอรัส
อันนี้เหมือนจะเป็นหุ่นไอ้เนี่ยมันขยับได้ไม่รู้ว่ามันใช้เทคนิคอะไรนะผม เพราะกูไม่ได้เก่งช่าง <laughs> ได้ได้อาชีพกับกูหน่อยเปล่า
เราได้คิวอยู่กลุ่มไหนนี่
นี่นะผมนี่คือสมาชิกในกลุ่มเราครับ ส่วน นี่นะจังหวะนี้เราก็จะไปหาเราก็ถึงพิพิธภัณฑ์แล้วนะ เราก็จะไปหาเออ เราจะไปหาอะไรวะเหนือ อันนี้คืออะไร ไทเลไบต์เหรอ คืออะไรวะเนี่ย ไปไว้ไปไว้เดี๋ยวก็ไปแล้ว และนี่ก็คือ เชี่ยไม่รอกูเลยสัตว์
อันไหนกันแน่นี่มันเนี่ย จออะไรอ่ะ
โอเคครับผม ตอนนี้เราได้อะไรไปบ้างตอนนี้
ได้ครบแล้วหน้าแรก
ได้ครบแล้วนะผม
ได้หน้าแรกครบแล้ว
อ๋อ ไม่มีอะไรเนี่ย ตอนนี้ขาดอีกภาพหนึ่งใช่ไหม โหโคตรสวยเลยผู้ชม
เย็ดมึงมึงลง YouTube เหรอ
ใช่
แทงกูดิแทงกูดิที่หล่อไหมน้อง
<laughs> ไอ้สัส
หนังคนดัง
อ้าว
นี่ผมขาดอีกภาพเดียว นี่เพื่อนผมล่างมาใส่ ชีสล่างมาใส่แล้วขาด ได้ภาพครบแล้วใช่ไหม
รอยัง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  กูยุ่งเลยเนี่ย
ขาดอีกหน้าหนึ่งเปล่าถ้ากูจำไม่ผิด โอเคทุกคน
เจอกันนะครับบ๊ายบาย
เจอกันเอ่อตอนปีปีหน้าแล้วกันครับ เฮ้ยปาปาปาไปหาที่อื่นต่อ
ต่อไปก็สเต็กสเต็กโกสตาเลียน
สเตโกสตาเลียนทาง
เดี๋ยวเราคุณนำเสนอ
อ่า
นี่ ยู ดี เอ็น ยู เอ็น เอ็น เนี่ยครับ ตัวเนี้ยใหญ่ๆบึ้มๆคือลือคือลือครับ ระวังมันมันกัดนะครับเออกัดทีนี่ หายทั้งตัวเลย
ก็ ตอนนี้คือพวกผมแม่งเดินวนไปวนมาเนี่ยไอสัตว์เวียนหัวชิบหายเลยตอนเนี้ยเออเออ โอ้ยเฮียนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ไม่เชื่อแม่งตุ๊กแกยักษ์ไอสัตว์ ตุ๊กแกยักษ์โอ้ my god
นี่ครับวันนี้ จะมา ไอตัวกิ้งก่าทะเลนะครับ โอ้ย นะครับกิ้งก่าทะเล
อันนี้อันไหนตัวจริงตัวปลอมค่ะ
กิ้งก่าทะเล อยากกระตุ๊กแกเนี่ยไอสัตว์ เออ อุ้ย <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมอยู่ข้างกูเลยโอ้โห
นี่นี่มันเป็นกิ้งก่าในซอย
เหมือนตุ๊กแกมากเลยตัวโคตรใหญ่อะทุกคน
นี่วะ
ขาดอะไรอีก
นี่มันเห็นว่า
ขาดอะไรอีกขาดอะไรอีก
วัดหน้ามันดู นี่วัดตัวนี้เหมือนเลย
<laughs> ไม่เหมือนเลย เดินไปเดินไปทุกคน กูอ้อมทั้งวันทั้งคืนกูยังไม่เจอเลยตอนเนี้ย <laughs> ไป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 เออ
เนี่ยตัวนี้
โอ้อันนี้อะไรอ่ะดินเหนียวเหรอวะ <laughs> ตอนนี้คือเราเหลืออะไรวะเพื่อน เฮ้ยอันนี้มึงโดนขยับมึงมีชีวิตจริงๆเลย แม่ ทุกคน ไอ้เหี้ย <laughs> กูตกใจหมดเลยนะเนี่ยกูเห็นอย่างเงี้ยดิ โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมก็จะถ่ายตัวนี้ งานเยอะชิบหายทัศนศึกษาปีเนี้ย
ให้กูเลยให้กูเลยเนี่ย
เอโมโทดอน
แค่แค่แค่รูปอ่ะ
กอโน โอ้โหโอ้โหเหี้ยเหี้ยเหี้ย ตัวต่อไปชื่ออะไรวะเนี่ย ชื่ออะไร
ไม่ชื่อว่าเดี๋ยวก่อน
กอกอโกนแอปซิด
กอนโนออฟซิกอนโนออฟ
นี่เป็นแบบนี้ อันนี้เหมือนจะเป็นตุ๊กตายางนะ <laughs> อย่าไปแอบแบบมันดิเอ้ย มันเป็นตุ๊กตายาง โอ้โหตาสีสีเทานะครับผมแล้วก็โดรายากิเลย แต่แอร์โคตรเย็นอ่ะตอนเนี้ย โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นสาหร่ายทะเลไม่น่าใช่ดิ นี่ครับผมตัวตัวจำลองอันนี้ ตัวจำลองอุ้ยไปไหนวะ ต้นไม้อะไรคิดเดียวแต่ไดโนเสาร์ตัวโคตรใหญ่เลยคุณผู้ชม ส่วนนี้ก็คือ พวกมึงนี่คืออะไรวะ แมงป่องแมงป่องยักษ์นะครับผมแมงป่องยักษ์ หรือปูวะ แมงป่องได้เป็นแมงป่องแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่เพื่อนผมเขากำลังถ่ายกันดีกว่า วันนี้เป็น หินแดนลอย
ไม่ มันชื่อไคไคนอน หรือ ทะเลทะเลนะครับ
อ๋อ
อ่าครับโง่อย่างเงี้ย
ละ แล้วอันเนี้ยอันเนี้ยคืออะไร
อันนี้อันนี้คือต้น
ไม่ใช่ไม่ใช่อันเนี้ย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 
ที่นี่เหรอ
อืมใช่
คือแมงป่องอันดามันยักษ์ครับ
อ๋อครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไปกันเลย
เนี่ยแมงป่องอันดามันยักษ์ครับ
ครับ
ครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูงานต่อนะครับผม
มันมัน มันมันเคยทิ่มตูดผมครับเนี่ยไอตัวเนี้ยมันทิ่มตูดแล้วตูดผมโบกเลย
ผมว่าน่าจะเรื่องจริงนะครับ โอ้โหไอ้เหี้ยมีเจอรี่ใส่หนวดด้วย ไปไหนต่อ ต่อไปนี่ก็คือ แมลงสาบที่ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งมีแค่ทางเข้าอ่ะก็คือไม่ให้ลงนะแล้วคือมันมืดมากเลยนะผมมันเป็นห้องดาวใช่ไหมเริ่มเลยจะเป็นห้องดาว เป็นห้องดาวก่อน เป็นห้องดาวแล้วนะจากนั้นก็นี่คือเราเหลืออะไรไม่รู้นะไดโนเสาร์มั้ง เด็กโคตรแย่ง อะไรเนี่ยเดินขึ้นเดินลงอะไรวะเนี่ย เราก็กำลังจะออกไปนะผมซึ่งไม่รู้ว่ามันจะออกไปจริงตามที่มันพูดไว้หรือเปล่านะ นี่นะครับผม เฮ้ยเหนือเหนือเหนือนำเสนอไอ้ไดโนเสาร์พวกนี้หน่อยดิ นี่ก็จะเป็นใน อ่าอันนี้มันเป็น
สเตโกซิฟาเลียน
แต่นี่กระจายตัวชาติดึกดำบรรพ์ โอ้กระจายตัวไดโนเสาร์ เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เซฟาเลียนเดล
เทอรานาเอ้ยเทอราโนดอน
ผมเอาหนาต้องกลับไปก็เลย
อันนี้เป็นภาษาจีนนะครับผม กลับแล้วเหรอ กลับไปที่เดิม มาทุกคน มันจะวิ่งทำไม
วิ่งวิ่งวิ่งดิ
ทำไมต้องวิ่งด้วยวะ มึงจะวิ่งกันทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ อุ้ยแม่ง ทุกคนครับคือที่นี่เป็นที่สุดท้ายแล้วนะเราก็จะกลับกันละ โอเคถ่ายคลิปนี้ไว้นะ เพราะว่าม สี่ก็คือจะได้มาอีกครั้งนี้ครับผม ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะมีอะไรบ้างนะ เหนือไม่มีใครอยู่เลยว่ะเขาหยุดตรงนั้นหมดเลย แล้วมึงวิ่งทำไมเนี่ย
เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหน
อันนี้คืออะไรวะมันเป็นสี่หนึ่งหก นาว เป็นรูปปั้นที่นี่นะก็คือ พิพิธภัณฑ์
โอ้ยเฮีย อยู่ตรงนี้
ขาดอะไร ฮะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือสิ่งที่มึงจะถ่าย
เอออยู่ตรงนี้เฮียเรื่องไง
<laughs> อ้าวแล้วสรุปที่นี่ชื่ออะไรครับเผื่อคนดูเขาอยากจะมา
ชื่อ
พิพิธ พิพิธภัณฑ์อะไรนะ
พิพิธภัณฑ์ลำปางหลวง
ธรณีวิทยาลำปาง
พิพิธภัณฑ์วิทยาลำปาง
ธรณีวิทยาลำปาง
อ๋อกรณีธรณีวิทยาลำปางนะผม
ไอ้เนี่ย
ไอ้เหี้ย
โคตรเหนื่อยเลย
นี่ยังก่อน
มีแค่สองอัน
ธรณีวิทยาลำปางนะครับผมก็มาดูกันได้
ไอ้ สเคอร์สเคอโร
แต่ทางเข้าตรงนั้นมันจะยากหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันมืด มันมืดนะผม ก็อาจจะต้องใช้แสงกันหน่อย แม่อาจจะลื่นนะเพราะมันมีเนินอยู่ โดยรวมๆนะทัศนศึกษาปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ
นี่ของเราเราสาธารณะอะไร ในบอยักษ์ ในบอยักษ์
มันไม่ค่อยมีอะไรมากทุกคน มีหุ่นแบบนี้ด้วย ดูสิ โอ้โหชิบเออ เฮ้ย เฮ้ย มันเป็นหุ่นเหมือนแอนิเมชันอะเคลื่อนไหวได้อะสมจริง เรามาดูคนนี้ได้ อ้าปากเลยดิ อ้าปากหน่อยครับ ผมขอถ่ายคลิปหน่อย ต้องแตะหัวมันนะผมมันถึงจะขยับนะผมดูนะ
ให้ได้ไปจ่ายกินเนื้อ แรงมีดูด้วย
อ้าวไม่รอกันเลยว่าไอ้เหี้ย นี่นี่ นี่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  อาจจะต้องตกใจตัวนี้สักนิดนึง โดยรวมๆแล้วก็ดีนะครับผมที่เนี้ย ดีเลย เอาเป็นว่าถ้าเขาพันซับเมื่อไหร่เนี่ย ขอแค่พันซับนะครับผมแล้วก็ สี่พันชั่วโมงถ้าผมผ่านกฎแล้วเนี่ย ผมจะมาแจ้งชี้แจงให้ฟังนะผมแล้วก็ผมก็อาจจะมาเปิดหน้านะผม ก็ คือคือนี่ไหมเดินแล้วมีไฟด้วย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหอยโข่งหรือเปล่าวะ อันนี้เป็นหอยนะผมเปลือกหอยทาก แล้วแล้วยังไม่ครบอีกเหรอ ขาดตัวอะไร สตออะไรเนี่ย สตอโก สตอโกโทรัส จะปิ่นทำไม สตอโกไปไหนอีกอะ
มีได้ไงวะดิมีช่วยละ
เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ผม มันจะมืดมากๆเลยนะ ก็อาจจะต้องแบบใช้ความระมัดระวังนิดนึง นี่มันจะเป็นทางลงเนินเงี้ย ซึ่งคือตอนหาเซ็นทรัลเนี่ยผมเดินเพลินเกินนะครับทุกคนก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นไดโนเสาร์ เอ่อ ไดโนเสาร์ ที่อ้าปากแหลมมากเลยดูสิ ชิบ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะผม นี่จะเป็นต้นไม้จำลองนะครับ ต้นไม้จำลอง เป็นต้นไม้เอ่อจำลองเหมือนกันอันเนี้ย
แต่ว่าต้องเรียกอะไร
เหลืออะไรครับคุณเหนือตอนนี้คุณเหลือตัวอะไรครับ
เครียดมากเดี๋ยวไม่รู้เลยไม่รู้ตัวอะไร
อ๋อครับครับได้
แล้วให้รู้ไหม
เดินไปไหนต่ออีกเนี่ยวัยรุ่น โอ้มีแสงสีฟ้าโคตรสวยอะ ตัวนั้นก็เป็นแสงสีฟ้าตัวนี้ก็เป็นแสงสีฟ้า อาจจะไปกันเลยทุกคน